ครับนมัสการ พระอาจารย์ มหาไพจิตรนะครับ นี้จะมารายงาน อนุสติกรรมฐาน10อย่างนะครับ โดย ยกหัวข้อที่1มานะครับ พุทธานุสตินะครับ การระลึกถึง พระคุณของพระพุทธเจ้านะครับ ท่าน เปรียบเสมือนแม่น้ำมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล ไม่ว่าแม่น้ำสายใดในโลก ที่ไหลผ่าน เปรียบเหมือนดังสายเลือดที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนนั้นฉันใด การที่พระองค์ มีพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาธิคุณ ดุจดวงประทีป คอย ส่องนำทางให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่ ได้เดินตามทางที่พระองค์ท่านทรงค้นพบซึ่งพระสัจธรรม นะครับ คือรู้อริยสัจสี่ อย่างคือ ทุกข์รู้ว่าทุกข์คืออะไรสมุทัยรู้เหตุของความทุกข์ นิโรธรู้เหตุแห่งความดับทุกข์มรรคทรงรู้แนวทาง ที่ทำให้ถึงซึ่งความพ้นทุกข์ได้ นั่นก็คืออริยมรรค หนทางแห่งการดับทุกข์อย่างไรก็ตามพระองค์ทรงเป็นผู้สั่งสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะ พร้อมทั้งบริษัทสี่คือ <coughs> ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ทั้งหลาย ดังที่กล่าวมาแล้ว ให้พ้นจากภัยคือวัฏสงสาร พระคุณทั้งหลายเหล่านี้ ที่ข้าพเจ้า ได้กล่าวมาแล้วล้วนเป็นกุศล เป็นความดีที่พระองค์ท่านมีอยู่ในตัวของท่านเองแล้ว คือคำสั่งสอนที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วพระองค์ได้ทรง ค้นพบพระธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำพาให้มนุษย์พ้นจากวัฏสงสาร สิ่งที่ พระองค์ทรงค้นพบเป็นสภาวะธรรมที่เที่ยงแท้สามารถพิสูจน์ได้ ไม่เลือกที่รักมักที่ชังใครปฏิบัติ ผิดก็ว่าไปตามผิดใครปฏิบัติถูกธรรมก็ได้รับผลนั้น นั่นก็คือความสุข อย่างที่ กระผมนั้นได้ ระลึกถึง คุณของพระพุทธเจ้าโดยการ นั่งสมาธิ ก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ก็จะทำให้จิตใจเรา สบาย เข้าถึงสมาธิได้ง่าย นะครับตัวอย่าง ก็ ผมก็ พระ รุจิภาส ธนปัญโยนะครับนามสกุลสาสิงห์สาขาวิชาปรัชญา ครับ